กรรชัยเปิดใจหลังสัมภาษณ์ก๊วนเพื่อนแตงโม อึ้งบางคำตอบ ถ้าเป็นโมคงไม่ทิ้งใคร จากกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา หลังจากพลัดตกเรือที่เดินทางไปทานข้าวชมวิวพร้อมกับเพื่อนอีก ห้า คน ซึ่งพฤติกรรมและเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้สังคมสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำดังกล่าวก่อนเรื่องเศร้าจะเกิดขึ้น วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการโหนกระแสได้เชิญกลุ่มเพื่อนทั้ง ห้า คนที่อยู่ในเรือประกอบด้วย ปอ จ๊อบ กระติก และแซนส่วนโรเบิร์ตซึ่งเป็นเพื่อนของปอไม่ได้มาร่วมรายการ โดยระบุว่าแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาล โดยหลังรายการกลุ่มเพื่อนทั้งหมดปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆกับกลุ่มนักข่าวจำนวนมากที่ไปรออยู่ หนุ่มกรรชัยพิธีกรโหนกระแสได้เปิดเผยหลังสัมภาษณ์กลุ่มเพื่อนว่าเมื่อวานนี้เดินทางไปพบเพื่อติดต่อกลุ่มเพื่อนทั้งห้าคนเพื่อไปขอมาออกรายการ มีเพียงนายโรเบิร์ตที่ส่งตัวแทน ซึ่งคาดว่าเป็นทนายความมาพบและบอกว่าเจ้าตัวอยู่โรงพยาบาล ทั้งนี้ได้พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนที่มาวันนี้ ระบุว่าจะไปพบแม่แตงโมต่อ แต่ไม่ได้บอกว่านัดที่ไหนและเมื่อไหร่ ส่วนพิรุธต่างๆระหว่างออกรายการนั้นไม่ขอออกความคิดเห็น เพราะตัวเองต้องเป็นกลาง แต่ก็บอกพวกเขาไว้แล้วว่าสิ่งที่คุณจะพูดในวันนี้จะเป็นหลักฐานมัดตัวในชั้นพนักงานสอบสวน ซึ่งทั้งหมดก็ยินดี เพียงแต่ขอทราบคำถามก่อน หลังจากที่ได้ฟังมันเป็นเรื่องของความรู้สึกคน หากแตงโมยังอยู่จะไม่มีวันทิ้งพวกเขาแน่นอน มันทำให้สังคมรับไม่ได้ ถามว่าสงสัยไหม เราก็ต้องเป็นกลาง คงต้องเป็นเรื่องของตำรวจ ซึ่งเขาก็มีหลักฐานว่าแตงโมไปนั่งฉี่จากที่คุยกับคนหนึ่ง แต่บางคำตอบก็ทำให้เราสตันเหมือนกัน เช่น จะตอบว่าพลัดตกลงไปเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องบอกว่านั่งฉี่ให้เป็นประเด็น ซึ่งเราก็สตันส่วนประเด็นเรื่องเสื้อจ๊อบที่ขาดก็ได้ดูแล้วพบว่าไม่มีรอยขาด ได้จับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นของเก่า แต่ก็ได้ถามปลายเปิดไปว่าซื้อมาใหม่หรือเปล่า เขาก็ปฏิเสธ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดถึง ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่มากๆ เพราะตัวเองก็เคยเล่นละครกับแตงโม ก็รู้ความเป็นไปในบ้านของเขามาบ้าง เพราะตัวเองสนิทกับพ่อเขา ได้คุยกันตลอดเวลาถึงเรื่องในครอบครัว และเรื่องรถ เมื่อ หกถึงเจ็ด เดือนก่อนยังเคยคุยกับเขาตอนออกรายการ ก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ